กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว ทางฝั่งไทย ทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเดินทางไปที่บ้านดงตะแบงเนาะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือสิเข้าไปหาครอบครัวของเอื้อยน้อยเพิ่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าเนาะก็ได้มีแม่เนาะทางต่างประเทศเพิ่นแหละ เพิ่นก็บอกให้บ่าวต้าเนาะเข้าไปถามเบิ่งเรื่องเฮือนเรื่องหยังของเอื้อยน้อยเพิ่นแหละเนาะ ว่าจั่งใดเนาะ เอื้อยน้อยเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหั้นนะ ว่าใช้งบเท่าใดเนาะ ใช้งบเท่าใด แล้วก็แบบสิเอากว้างเอาใหญ่ส่ำใดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิเข้าไปถามทางเอื้อยเพิ่นเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็ได้โทรนัดให้เพิ่นอยู่เฮือนแหละเนาะ โทรบอกทางพี่น้องเพิ่นแหละว่าให้เอื้อยน้อยอยู่เฮือนแหน่เด้อว่า ก็เพิ่นก็คือสิอยู่เฮือนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่าวต้าก็ยังบ่ฮู้ดอกเนาะว่าเพิ่นสิได้เฮือนบ่หรือว่าบ่ได้เนาะ ก็เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นก็เว้าว่าเนาะ เพิ่นสิซื้อเสาเนาะ ซื้อเสา ซื้อผ้ากระจาด ซื้อสังกะสีมาไว้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็สิเข้าไปเบิ่งเนาะ เข้าไปถามเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดแท้จริงบ่เนาะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นก็อยากฮู้นะว่าใช้งบไปเท่าใดเนาะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานสิเฮ็ดใหญ่แท้บ่ ก็จั่งใดเนาะ บ่าวต้าก็สิเข้าไปถามทางเอื้อยน้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จั่งใดก็เข้าไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะ ลงมาเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้เนาะ กะบ่าวต้าก็ซื้อขนมมาฝากน้องเพิ่นนำ กะโทรบอกทางพี่น้องเพิ่นแหละเนาะ ว่าให้เอื้อยเพิ่นอยู่เฮือนแหน่เด้อ ว่าพอดีว่าสิเข้ามาหานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ มามื้อนั้นเข้าหลายโพดพี่น้อง เฮือนเพิ่นหักเนาะมื้อนั้นครับ โลดเนาะ <laughs> โอ้ นี่น้องๆ เฮาก็อยู่เฮือนบ่เนาะ เอามาบัดนี้เห็นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีล่ะ นบมือสบายดีบ่าวดูผู้นี้
นั่งดีๆ แน่
เนาะ บ่าวซื้อขนมมาต้อน ขอบใจอยู่
เด้อสิ
ฮะ
ขอบใจบ่าวเด้อ
เอื้อย นี่ไมค์ก่อนเนาะ ปึ๊บ ขอบใจเนาะ เพิ่นก็ โอ้ อยู่เฮือนเบิดสุคนนี่ โดย จังได๋ บ่สบายบ่ คือเห็นติดขมับเลย
บ่สบายแล้ว ไปส่งอันนั้นถ่านให้เขาวานนี่ อยู่แก่งกอกพุ้น
โอ้ ไปส่งถ่านบ่
โดย
โอ้ จังได๋เฮ็ดถ่านขาย
เฮ็ดถ่านนำ
โอ้ ดี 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 ดีเนาะ เฮ็ดถ่านขายพร้อมพุ้นนะ โอ้ บัดอ้ายเพิ่นเด้ซะ
ไปหุบข้าวซอยเขาเขาให้ไปซอย
โอ้
เขามาหา
ไปหุบข้าวซอยเขา
โดย
โดย โดย โดย
ไปซอยลุงเพิ่น ซอยป้าเพิ่น
โอ้ ไปซอยลุงซอยป้าเนาะ
โดย
กะจุดประสงค์ที่มามื้อนี้กะอยากมาเบิ่งเรื่องเฮือนเรื่องซานแหละเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะนะ ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องแหละเห็นเฮือนหักหลายๆ คน เพิ่นก็ โอ้ จังใดได้อยู่จังใดได้บาดนี้นะ ก็เลยอยากเข้ามาถามเรื่องจะว่าสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่แหละนะ
โดย
ก็ยังบ่ฮู้ดอกเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้นะ แต่เพิ่นให้เข้ามาถามมื้อนี้ก็เนาะ
โดย
แบบจังใดแบบคือเห็นซื้อสังกะสีสังกะหยังมาเองเลย
ไปซื้อแล้ววาน
โอ้ นี่ซื้อมาจักแผ่นแล้วเอื้อยฮะ
10 แผ่น
โอ้ เนาะพี่น้อง แสดงว่าเอื้อยเพิ่นก็อยากได้เด้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้า
อยากได้หั้นแหละเนาะ
เพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิซื้อเสา ซื้อผ้ากระจาด แล้วก็ซื้อสังกะสีเนาะมื้อน่ะ
โดย
โอ้ ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จังได๋ผ้าคือว่าเห็นสองแผ่น
ยังบ่ทันซื้อ
โอ้
ยังบ่มีเงินนี่แหละ เงินมันก็
เงินที่ว่ามื้อนั้นก็จังได๋แบบเอาไว้แห่ถงก่อน
แห่แน่กะซื้อแน่กะ คันบ่พอก็สิไปซื้อใหม่อีก โอ้ สิไปซื้อฮ้านเวียดนี่
โดย โดย อันผ้ากระจาดนี่ได๋
โดยแผ่นหนึ่ง
โอ้ อยู่
45 ได้
แผ่นหนึ่ง 45 โอ้
โดย
แพงเนาะ เพราะว่าถ้าอยู่ไกลพุ้นบัดบ่าวต้าถามเนาะพี่น้อง แผ่นหนึ่ง 33,000 นี่แหละนะ โดย แต่คือว่าเฮาต้องได้เสียค่าน้ำมันให้เพิ่นนะ เพิ่นแก่เข้ามาให้ โอ้ คือว่าเนาะ อยู่นี่บัด
เขาขายมาขายต่อแล้วเขากินกำไรอยู่แล้ว
มันใกล้ โอ้ โดยจังได้ใช้แบบเรื่องเพื่อเรื่องชาตินี่ไม้เด้ได้สั่งและไม้เสาไม้หยังนะ
สั่งแล้วก็เขาเจ้ายังบ่ได้ไปตัดให้ว่าสิไปมื้อนี้ก็เขาเจ้ายังคาไปหุบเขา
โอ้
สั่งแล้ว6เสา
โดยสั่งแล้ว6เสา
โดย
เสาเท่าใดก็จะบอก
เสาละ50
โอ้เสาละ50เนาะพ่อแม่พี่น้องเอา6เสาเพิ่นก็ได้ โดยก็จังได้สิเฮ็ดเองบ่หรือว่าสิจ้างสร้างเพิ่นเฮ็ด
สิให้เอื้อยให้น้องเฮ็ดให้จ้างสร้างก็มันบ่มีเงินมีคำเปลืองเงินหลาย
โอ้แบบมีแต่ สิหาพี่หาน้องนี่เนาะ
โดยหาผู้เป็นสร้างเฮือนนั่นแหละผู้ใดเป็นนี่แหละก็หามาเฮ็ดซอย
โดย
โดย
เฮือนนี่สิเฮ็ดกว้างเท่าบ่เอ้ย
ก็ประมาณ2ห้องกับเกาะเกยออกมาพอได้นอนเย็นแบบนั้นแหละ
โดย
ซ้ำนั่นแหละ
โอ้สิเฮ็ด2ห้องเนาะ
โดย
เฮ็ด2ห้องพอได้เกาะเกยออกมานอนเย็น
โดย
ครับสิเฮ็ดประมาณจักเมตรก็4 คูณ 4บ่หรือว่าเท่าใด
โดย4 คูณ 4
4 คูณ 4เนาะโอ้ ก็อ้ายเพิ่นนี่ก็พอแบบสามารถเฮ็ดเองอย่างเป็นได้อยู่บ่
ก็พอเป็นอยู่ก็เฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้ต้องหาเอื้อยหาน้องมาจับ
เอื้อยหาน้องมาจับนำเนาะ
โดย
โดย
สิย่อเองก็สิย่อบ่ได้
แกะกินโลดล่ะ แกะกินโลด <laughs> เอามาให้แล้วเนาะ แกะกินโลด เอื้อยเพิ่นก็บ่สบายแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เฮ็ดนั่นจังว่ามื้อที่ว่าสิไปรับจ้างได้ยินเพิ่นว่าสู่อย่าไปไสเด้อมื้อนี้เพิ่นสิมาได้ว่าจักสิมาค่ำจักสิมาเว้น
แม่นเพราะว่า
อยู่ท่าจะว่ายังบ่เห็นอยู่ห้วยสิเข้าไปดงอีกบ่ว่าสิไปเบิ่งอัน พื้นนี่เขาแก่ออกมาในเตานี่เขาแก่ปะไว้นะ
ปั่นกันกินเด้อหล่าเด้อบ่ต้องญาติกันเด้เพราะว่ามันหลายห่ออยู่นี่ ปั่นกันกินเนาะให้มันคู่ โอ้ <laughs> โอ้เปิดกัน โอ้นี่เนาะผู้นี้นุ่งแล้วผู้นี้เสื้อกีฬาดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
ฮะ ดีใจเพิ่นว่า <laughs> ถ้าตั้งนี่สิตั้งอยู่บนได้เฮือนตั้งอยู่บนเก่าบ่
ตั้งมองเก่านี่ละมองนี่แหละม้างออกขี้ตะไคร้แล้วก็ตั้งมองหันแล้วก็อันนี้ก็บ่ม้างแล้วมันสิบ่มีมองอยู่
โอ้แบบ
เพื่อสิเฮ็ดแล้ว
โดยเฮาต้องเฮ็ดแล้วก่อนเนาะ
โดย
แบบไม้เป็นไม้เครื่องเฮือนเครื่องหยังนี่เอื้อยได้ไปถามเพิ่นแล้วบ่หรือว่ามียัง
โดยถามก็สิถามเพื่อนใกล้นี่แหละเพราะว่า
โดย
เป็นเอื้อยเป็นน้องกันอาจจะเจ้าอาจจะลุดให้นะ
โอ้
ตัวละ20 30เขาบ่ขายบ่แบบไม้คือไม้ค้างไม้หยังมันนี่ก็
โดย
เจ้ามีแต่ไม้ย่างแล้วก็สิถามเขาลองเบิ่ง
สิคักเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นก็อยากได้แท้จริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อยากได้หั่นแหละ
มาบัดนี้ก็ซื้อสังกะสีแล้วเพิ่นก็ซื้อผ้ากระจาดแล้วผ้ากะสีนี่เอื้อยซื้อเท่าใดก็
แผ่นละ40คือกัน
แผ่นละ40
โดย
โอ้จักยาวจักฟุตเนี่ย
8 ฟุต
ยาว8 ฟุต
โดย
โอ้
ตัวเก่าฟุตนะมันแพงแล้วก็ยันเงินบ่พอ
โอ้ โดย กะว่าพอเนาะเบิดนี่หรือว่า
บ่พอก็สิหาเงินตื่มซื้อใส่อีกยันบ่พอดอกของแนวเฮือนมันก็ซองห้องมันก็กว้างเติบได้
โดย
เบื้องละ10แผ่นพุ่นแหละ
โอ้ บ่พอก็ตื่มเอาเนาะ
โดย
โดย ก็ขายถ่านนำพร้อมซั่นบ่โอ้
โดย
เฮ็ดถ่านขาย
เฮ็ดถ่านนำ
โอ้
ถ่าน 10 ปลายสอบนะ ไปส่งให้เขาเจ้า เขาเจ้าโทรมาแล้วก็ให้ไปส่ง
โดย
โทรนำเอื้อยว่าให้ไปส่งถ่านนี่เด้อ บ่มีถ่านดัง
โอ้ บ่มีถ่านดังเพิ่นว่า โดย เนาะ ก็ดีแล้วซะ ส่วนอ้ายเพิ่นน่ะไปขนข้าวมื้อนี้ฮะ
โดย ยังบ่มา ยังบ่แล้ว
ยังบ่มา ยังบ่แล้วอยู่เนาะ
โดย
เอ้ย ข้าวมื้อนั้นปะไว้ไสซะ?
เอาไปฝากไว้นำเฮือนย่าก็สองสอบ
อ๋อ
กินกระสอบหนึ่ง
เพราะว่าถ้าเฮาเอาไว้นี่บ่มีคนอยู่
บ่มีคนอยู่ ยังนี่ ยังอยู่นี่ก็สองสอบ โดย สามสอบ
โอ้
ก็บ่มีคนอยู่ ก็ຢ້ານแบ
แบบเฮาก็ไว้ใจบ่ได้เนาะ
ไว้ใจบ่ได้ แบบคนคู่มื้อนี่เฮาไว้ใจบ่ได้อยู่แล้ว
แม่นๆๆ
อยู่กับเด็กน้อยเลย อยู่เฝ้า โอ้ วานนี้ ไปวานนี้ก็เด็กน้อยอยู่
โดย โดย แล้วก็จั่งใดแบบน้องๆ เพิ่นนี่ถ้าลงโรงเรียนก็เสียเงินคู่เดือนซะบ่?
เสียคู่เดือน
โอ้ ຢ້ານว่าแบบ
เดือนละ 50,000 ต้องไปฝากเด้ ถ้าว่าใหญ่ส่ำนี้ก็บ่ได้ฝาก ลงห้อง ป.1 ได้ คันส่ำนี้หั้นต้องฝากเดือนละ
โอ้ ถ้าแบบลงห้อง ป.1 นี่มีแต่เสียเป็นปี
มีแต่เสียเป็นปี
โอ้ แบบตอนเปิดเรียนเนาะ ตอนเปิดเรียนเทื่อหนึ่ง แล้วก็ตอนจบภาคเรียนเทื่อหนึ่ง
โดย
โอ้ ก็แสดงว่าถ้าสองคนผู้ใหญ่นี่ไปแบบฝากเทื่อเดียว
โดย
แล้วก็กับตอนจบ
โดย
โอ้ ถ้าผู้น้อยนี่ต้องได้เสียเงินค่าฝากคู่เดือน
เสียเงินแล้วก็ไปรับไปส่งอีก
โอ้ ซั่นจุมเฮาก็บ่ฟ้าวให้เพิ่นลงเนาะ โดย ผู้ที่ว่าผู้น้อยนี่ให้ผู้ใหญ่ก่อนนะ แต่ผู้ใหญ่ก็ยังบ่ทันมีเงินส่งดอกเนาะ
โดย
โอ้ จั่งใด๋บักหล้าก็อยากลงเรียนอยู่บ่บักหล้า?
อยากเข้าสิ
<laughs> เป็นจั่งใดคือแกงหัวบ่อยากเข้า?
โรงเรียนมันไกล เขาเจ้าบ่อยากไป ย้านรถแน่ก็ปานนั้น
โอ้ โฮงเฮียนน่ะอยู่ไสโฮงเฮียน?
บ้านชุ่มในบ้านผ่านมานี่
อ๋อ อันอยู่นอกพุ้น
โดย
โอ้ เนาะ โฮงเฮียนบ่าวต้าเห็นปู้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนอกพุ้นเนาะ โอ้
ถ้าว่าคันถ้ามีในบ้านนี่ก็สิให้เข้าอยู่ดอก
โอ้ ถ้ามีในบ้านนี่สิให้เข้าอยู่ กะแบบอันไม้แป้นเฮือนนี่สิเอาไม้แป้นหรือว่าผ้า หรือว่าอันไม้อันนั้นบ่ ไม้กระพากบ่?
เอาแบบ เอาใจก็อยากได้แป้นนี่แหละ มัน
ใจก็อยากได้แป้นเนาะ
โดย
แต่เฮาก็แบบยังบ่มีเงินนะ แต่ก็สิพยายามหาเทื่อละเล็กละน้อยบ่?
โดย
โอ้ เนาะ สิพยายามหาเทื่อละเล็กละน้อย ถ้าแบบสมมุติเนาะ อันนี้คือถ้าสมมุติถ้าแบบมีผู้ใหญ่เนาะ เพิ่นอยากช่วยอยากหยัง ช่วยเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่ก็ยินดีเนาะ
ดีใจนำ
โอ้ ดีใจ
แฮงดีใจหลายแหละ
โดยแบบ ถึงแม่นว่าคือซี้แหละเนาะ ถึงว่าทางเอื้อยเพิ่นซื้อสังกะสีแล้วเนาะ ผ้ากระจาดแล้ว หยังกะคือว่าซี้แหละ มันยังบ่พอเนาะ เรื่องซอกเรื่องเสาก็สั่งแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นกะ โอ้ ช่วยสมทบเข้ามาก็ดีใจเพิ่นว่า ก็ ก็บ่คิดเด้พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่าวต้าก็บ่คิดว่าเพิ่นสิซื้อมาไวปานนี้เนาะ เพราะว่า โอ้ แสดงว่าเอื้อยเพิ่นนี่ก็ โอ้ อยากได้เนาะเอื้อยเนาะ เพราะว่าพาลูกพาเต้านอนอยู่นี่ก็หลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ
เบิ่งสภาพอยู่ ตอนนี้ก็มันคับแคบ กับตัวเองก็พาอยากได้เฮือน
เนาะ แบบ โดย ความเฮามีโอกาส
เฮามีโอกาสเฮาก็อยากได้
โอ้ ซี้แหละเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเฮาได้ตลอดเวลาได้เนาะ
โดย
คือจั่งซี้แหละ โอ้ ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาแล้ว ก็อยากให้เอื้อยนี่แฮงบุกบืนขึ้นไปกว่าเก่า
อยากได้แฮงบุกบืนใส่
เนาะ แต่ขนาดเพิ่น เพิ่นก็ยังอยากให้เฮาได้หั้นนะ
โดย
เฮาเองสิบ่อยากให้ตัวเองได้บ่เนาะ
โดย
โอ้ ก็คือเอื้อยเพิ่นก็สิจักได้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถ้าปลุกก็สิปลุกอยู่ลุ่มพุ้น
โดย ปลุกแน่ข้างๆ นี่แหละ
เนาะ ก็มามื้อนี้ก็มาเบิ่งเรื่องเฮือนเรื่องซานเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแท้จริงบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาบัดนี้บัด โอ้ ถือว่าเอื้อยเพิ่นก็กำลังเนาะ ห้างหากะเกียมอุปกรณ์ แต่ยังบ่พอ
ซื้ออันนั้นแน่วาน โอ้ ซื้อเหล็กตะปูแน่วาน
ซื้อเหล็กตะปูแน่ โอ้ ซื้อแล้วเหล็กตะปูนี่ซื้อแล้ว เหล็กตะปู
โดย ซื้อแล้ว โอ้ ซื้อ 20 พัน
ซื้อ 20 พันเนาะ โดย แต่ยังแต่เรื่องไม้เส้น ไม้เส้น ไม้หยังมันเนาะ
โดย
ที่แน่ๆ ขาดเหลือตอนนี้นี่ คือฝากระจาดเนาะ เท่าที่บ่าวต้าเบิ่งนี่
โดย
ฝานี่กะว่าจักแผ่นเอื้อยสิพอ
สามหรือสี่ก็พอแหละ
โอ้ อ้าว มันสิ อ้าว มันสิหุ้มอยู่บ่น่ะ
หุ้ม ของแนวเฮา โอ้ ขังทางข้าง แล้วก็ขังทางหัว แล้วก็ขังทางนี้นะ
โดย โดย
ก็ทางเกยมันเฮาก็บ่ต้องขัง
โอ้ ว่าแล้วก็ปล่อยเย็นเนาะ
ปล่อยเย็นเลย
เว้าง่ายๆ เนาะ ก็ถ้ามันบ่พอ ถ้ามันเหลือ เฮาก็จั่งว่ากันเนาะ โดย เรื่องฝานะ แต่ที่กะไว้นี่ประมาณห้าแผ่น โดย โอ้ กะไว้ประมาณห้าแผ่นเพิ่นว่า
โดย
เนาะ ส่วนไม้เส้นไม้หยังนี่ยังบ่ได้ถาม เพราะว่ายังบ่ทันมีเงิน
โดย ยังบ่มีเงิน โอ้ ก็ว่าสิถาม ก็ว่าสิไปถามมื้อแลงว่า
โดย โดย
ไปถามเบิ่งนี่แหละ ถ้าถามไว้แล้ว ถ้าได้เงินก็จั่งไปเอานำเขาหั้นนะ
โดย โดย ถ้าแบบคือมีเงินพอกเงินพอนี่ก็สบายเนาะ แบบไปสั่งมาเฮ็ดปึ๊บปั๊บ บ่เกิน โดย อาทิตย์หนึ่งก็แล้วเลยเนาะ เฮือนหลังน้อยๆ นี่
มื้อหนึ่งก็แล้ว ได้ขึ้น
โอ้ ถ้าแบบ
หาเอื้อยหาน้องมาเฮ็ด
โอ้ ถ้าแบบสมมุติมีครบ
แบบเรียบร้อย โอ้ มีเสาบ่ มีไม้เส้น ไม้หยัง โดย ไม้แป้นปอกแป้นปูมันเรียบร้อยแล้วก็
ก็บ่เกินมื้อสองมื้อเนาะ อย่างเฮิง
มื้อหนึ่ง
โอ้ โดย โดย
เฮือนเฮา โดย เพราะว่าเฮือนเฮาบ่ได้ใหญ่นะ โอ้ เฮือนสองห้อง
บ่ทันใหญ่เนาะ เฮือนสองห้องเพิ่นว่า <laughs> อ้าว พากันกินเนาะ โดย <laughs>
กินบ่เว้ากิน
ส่วนเอื้อยเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเนาะ ไปคู่มื้อเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
ไปคู่มื้อ โอ้ มื้อนี้ก็ว่าบ่สิไปแล้ว มื้อนี้สิไปรับจ้างว่า
ไปรับจ้าง
ผู้ใหญ่เพิ่นว่าว่า
โดย
บ่ไปก็อย่าเด้อว่า
โอ้ บ่ไปก็อย่า
เจ้าสิมามื้อนี้
แม่นๆ ก็อยากมาถามแหละเนาะ ก็เพิ่นก็ให้มาถามเบิ่งหั้นนะว่าเป็นจั่งใด แบบเรื่องเฮือนเรื่องซานแหละ ว่างบมันเท่าใด เบิดเท่าใดเนาะ กะเท่าใดหั้นนะ ก็มาถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นช่วยได้ก็ช่วยเนาะ เพิ่นก็อยากฮู้นะ บ่าวต้าก็คือเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่เบิดสู่ผู้สู่คน เว้าก็เถียงกันเนาะ
ຖາມນີ້ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຢາກປາກ ໄທບ້ານຖາມຄືກັນ ໄທບ້ານຖາມວ່າແມ່ເຈົ້າໄປໃສລູກ?
ເປັນເວົ້າ ເປັນສະບາຍດີ ເປັນຂອບໃຈແມ່.
ຂອບໃຈເພິ່ນນະແມ່. ເພິ່ນຂອບໃຈເພິ່ນ ສະບາຍດີເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຊື້ມາໃຫ້ ເພິ່ນມາຮອບໜ້າ ເພິ່ນກໍຊື້ມາໃຫ້ກິນອີກ.
ຕ້ອງເປັນເວົ້າເດ້. ຢາກໄດ້ລົດຖີບ ຜູ້ນ້ອຍເນາະ ເປັນເວົ້າ ຢາກໄດ້ລົດຖີບ ຂີ່ເປັນບໍ່? ຂີ່ເປັນ.
ເອົາໄປແກ່ງກອກວານເຫັນ ແມ່ຢາກໄດ້ລົດຈົກ ເພິ່ນຜູ້ນ້ອຍ
ຢາກໄດ້ລົດຈົກ.
ລົດຫຼິ້ນນະ ຊຸກຫຼິ້ນນະ ແມ່ຊື້ໃຫ້ເຮົາແດ່ ແມ່ບໍ່ມີເງິນ
ຢາກໄດ້ລົດແມັກໂຄພຸ້ນນະ. ໂອ້
ແມ່ບໍ່ມີເງິນລູກ ຜ່ານກ່ອນ ມື້ນີ້ວ່າໄດ້ເງິນຈັ່ງຊື້.
ຢາກໄດ້ໝາກປຸ້ງເປົ່າອີກບາດນີ້ ປາໂທ້ <laughs> ເນາະ ຢາກໄດ້ລົດຖີບອີກ ໂທ້ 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 ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ. ກະຊັ້ນກະມີແຕ່ວ່າແນວນັ້ນແຫຼະຊະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະມາຖາມເບິ່ງນະ ມື້ນີ້ກະໄດ້ ກະເອື້ອຍເພິ່ນກະຄືຊິປະຕິບັດລົງມືເຮັດແລ້ວລະເນາະ ແຕ່ກະຍັງເຄື່ອງຍັງບໍ່ພໍເນາະ ກະທະຍອຍມາເທື່ອລະໜ້ອຍ.
ໂດຍ.
ເງິນທີ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ມາມື້ນັ້ນແຫຼະເນາະ ຊື້ກະເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ ກະເບິດແລ້ວບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ກະຍັງວ່າຊິຈົ່ງໄວ້ຊື້ຜ້ານີ້ແຫຼະ ຢ້ານຜ້າມັນບໍ່ພໍ.
ໂອ້ ຈົ່ງໄວ້ຊື້ຜ້ານຳເນາະ.
ຊື້ແປ້ນກະມັນບໍ່ພໍຢູ່ແລ້ວ ແປ້ນ ເພາະວ່າໄປຖາມວ່າໃນແຜ່ນລະ 20
ໂອ້ ແຜ່ນລະ 20 ພັນ.
ສະເລ່ຍເບິ່ງເງິນກະ
ໂອ້
ບໍ່ພໍດອກ.
ແຜ່ນ ແປ້ນນີ້ກະປະມານຈັກແຜ່ນເນາະ ເອື້ອຍຄິດວ່າ?
ປະມານ 20 ນີ້ພໍ.
ໂອ້ ປະມານ 20 ແຜ່ນ.
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າຖ້າມັນບໍ່ພໍເຮົາກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກ.
ເຮົາກໍເອົາໂຕເກົ່າໃສ່ກໍໄດ້ນະ. ໂອ້ ແບບນີ້ໝາງເອົາໂຕເກົ່າແບບນີ້ໃສ່ກໍໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ. ເພາະວ່າເຮືອນນີ້ເຈົ້າຊິເຮັດສອງຫ້ອງ.
ໂດຍ.
ຫ້ອງໜຶ່ງເຮັດຫ້ອງນອນ.
ໂດຍ.
ຫ້ອງໜຶ່ງນະເຮັດ
ໄວ້ເຄື່ອງ.
ໂອ້ ໄວ້ເຄື່ອງ.
ໂດຍ.
ບັດເຮັດເຮືອນແລ້ວ ໄມ້ເກົ່າມັນນີ້ກໍຄ່ອຍເຮັດທີ່ເຮືອນໄຟແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄວາມຄິດເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຈ້ະ ກໍດີແຫຼະເນາະ ກໍສູ້ໆຊະ. <laughs> ແຊບບໍ່ອີ່ລະ? ແຊບບໍ່? ໂອ້ ຂອບໃຈບ່າວເປັນບໍ່ບາດນີ້? ຂອບໃຈເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງດູ.
ຂອບໃຈເດີ.
ນົບມື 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 ຂອບໃຈ.
ນົບມືນະແມ່ ນົບມືມາລະ.
ນົບມືໄວ້.
ນົບມືລູກ. ນົບມືໃຫ້ບ່າວໄວ້.
ນົບມືຂອບໃຈໄວ້ ຢາກໄດ້ລົດຖີບຫາ.
ເພິ່ນບໍ່ຊື້.
ເອົາ ເຮັດ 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 ນົບ ນົບ
ນົບສູງໆແນ່ ນົບ.
<laughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ເພິ່ນກໍອາຍເນາະ. ໂອ້ຍ <laughs> ຜູ້ນີ້ນະຈັກປີແລ້ວແມ່? ຜູ້ຊາຍເອື້ອຍ.
3 ປີ.
ໂອ້ 3 ປີ. ຜູ້ນີ້ນະ
5 ປີ
5 ປີ
7 ປີ
7 ປີ.
ຜູ້ນັ້ນຫັ້ນໄປກ່ຽວເຂົ້າ 10 ປີ ນອນດີ.
ໂອ້ ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ຫະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນນະ ກ່ຽວເຂົ້າເປັນແລ້ວຊະເນາະ ເພິ່ນກະເນາະ. ໂອ້
ຫາກໍມາແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າ ແລ້ວກໍໄປຮັບຈ້າງຫຸບເຂົ້າ ໄດ້ເງິນ 10 ພັນ ກໍຊື້ຂະໜົມກິນ.
ໂອ້ ໄດ້ເງິນມາກໍຫຸບ ຊື້ຂະໜົມກິນ.
ຢາຍໃຫ້ນ້ອງ ແລ້ວກໍພາກັນຊື້ຂະໜົມ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຄືສະຫຼຸບແລ້ວເນາະ ກໍຄືວ່າຊິເຮັດເນາະເຮືອນນີ້. ໂອ້ ເຮັດ ເພາະວ່າເຫັນຊື້ມາແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ກະຈັ່ງຊັ້ນກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະ มื้อนี้ก็มาถามเรื่องราวของเอื้อยเพิ่นแบบสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานต่อไปเนาะ มาเบิ่งก็ โอ้ เอื้อยเพิ่นก็ได้ซื้อแผ่นสังกะสีมา แผ่นผ้ากระจาดมาแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เสาก็สั่งแล้วเนาะ โดย แต่ก็เพิ่นก็ยังบ่ได้ไปตัดให้
ยังบ่ทันไปตัด โอ้ ยังคาหุบเขา
แต่ก็คือสิตัด
มื้ออื่น เพิ่นก็ไปแล้ว มื้ออื่น
โอเคซะเนาะ ก็จั่งใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้สู้ๆ ซะเนาะ โดย เพราะว่าเชื่อว่าเพิ่นต้องได้แน่นอนแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นก็ได้ นอกจากไปรับจ้างรับบายแล้วก็เฮ็ดถ่านขายอีกเนาะ โดย โอ้ ดีๆๆ หั้นเด้ ก็จั่งซั้นก็สิได้ขอตัวกลับเด้อซะเอื้อยเด้อ เจ้า สบายดี สบายดี ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่าวต้าก็ได้เข้าไปถาม ได้เข้าไปโอ้ไปลมกับเอื้อยน้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มามื้อนี้บัดว่าเห็นซื้อทั้งผ้ากระจาดแน่ พ่อแม่พี่น้อง สังกะสีแน่เนาะ แล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าได้สั่งเสาสั่งหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ โอ้ อยากได้แท้จริงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเนาะ แรกๆ บ่าวต้าเข้ามาคิดว่าเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดหยังนะ มาบัดว่าสังกะสีก็ซื้อมาแล้ว 10 แผ่น ผ้าก็ซื้อมาแล้วสองแผ่น แต่ยังบ่พอดอกเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าผ้านี่อยากได้จักห้าแผ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเหล็กกะปูก็ซื้อมาแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ยังแต่ไม้แป้นเนาะ ไม้แป้น 20 แผ่น เอื้อยเพิ่นว่าแผ่นละ 20,000 เนาะ ส่วนไม้เส้น ไม้คือ ไม้คาง ไม้ขึ้นโครงขึ้นหยังมันน่ะ บ่าวต้าก็ยังบ่ทันฮู้ดอกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเอื้อยน้อยเพิ่นก็ว่าทั้งเอื้อยน้องทั้งพี่น้องเพิ่นน่ะมีอยู่เนาะ ไม้เพิ่นก็สิลองต่อลองถามนำพี่นำน้องแหละว่าเพิ่นสิขายให้บ่เนาะ ก็จั่งใดก็มีแต่ว่าให้เอื้อยเพิ่นนี่ดำเนินไปต่อเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดเองนั่นแหละ คือเว้าแหละเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สิเฮ็ดเอง แต่ก็ยังบ่มีงบ ยังบ่มีเงินเนาะ เท่าที่เอื้อยเพิ่นเว้านะ แบบคอยเก็บเทื่อ 5 เทื่อ 10 ไป มีส่ำใดก็ซื้อไปส่ำนั้นก่อน เพราะว่าเงินที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมื้อนั้นก็เอื้อยเพิ่นก็บ่อยากซื้อเบิดเนาะ ก็บ่อยากซื้อ บ่อยากใช้จ่ายเบิด เอาไว้ติดถุงติดไถ่แน่นะ พ่อแม่พี่น้อง ไว้แห่โตเนาะ ว่าแล้วก็เพิ่นก็ว่าไปขายถ่านขายหยังพร้อม ก็ได้มาก็ไปซื้อนำแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นสู้ๆ เด้อเนาะ บ่าวต้าก็สิได้ขอจบคลิปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ขอกราบขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าเนาะ บ่าวต้าก็สิได้ขอจบคลิปเลยเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี